สวัสดีค่ะท่านผู้ชม อาจารย์ yasothara นะคะ อันนี้เป็นทับหลังของพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณนะคะ แม้แต่มีการชำรุดปรักหักพัง ไปบ้างนะคะ แต่แสดงถึงความสำคัญทางประวัติศาสตร์นะคะ ซึ่งชิ้นนี้นะผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้มอบให้ แต่จะเป็นท่านใดนั้น อันนี้อาจารย์ไม่ทราบนะคะ ทีนี้เรามากำหนดดู ชิ้นส่วนแล้วก็การสร้างเนี่ยนะคะ ทับหลังจำหลักเทศภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณเนี่ยนะ แกะสลักด้วยหินทรายขนาดกว้าง 24 เซนติเมตร ยาว 105 เซนติเมตร สูง 46 เซนติเมตรนะคะ ศิลปะลพบุรี หรือศิลปะขอมแบบบาปวนอายุราวพุทธศตวรรษที่ 16 นะคะ ตั้งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์สถานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ เป็นความสวยงามมากนะคะ